สร้างเดี๋ยวกูสร้างอ่าเอาเอาเอาเป็น last stand ก่อนนะเอาเอาทุกด่านสุ่มนะแล้วก็ อ่า เอาแบบไม่มีทีมก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นเป็นทีมกัน ทีหลัง
No เอ ไอ โอเค
อะไรนะ
เอ ไอ มัน you know เอ ไอ มันเอ่อ no good man
มึงแพ้ เอ ไอ ละดิ
ใช่
ก็เลื่อนลงมาล่างสุด
พี่แต่ เอฟ พี เอส กูมันลงถึงสี่อีกละ <laughs> กูต่อยใครไม่โดนเลยนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเปลี่ยนตัวได้ด้วยเหรอ
เปลี่ยนได้ดิไอ้กูขอ
ได้
ต้อละเก้สีตอง ไอ
เมาส์กูอยู่ไหนอะ
แม้ว
ตองเออ
อ๋อกูต้องกด
อ๋อแมวมึงมาดีสัตว์มึงมาดีไอ้แบงค์
เล่นไงอะ
มึงมามึงมาก่อนเลย
เอาเอาเอา มึงมาดิ
มึงก่อนเลย
โถริวเคน
มึงมา
อาจารย์แดงอาจารย์
เก็บของไงอะ
อี
เฮ้ย
อาจารย์แดง
เอ้ย
เออเฮ้ยเดี๋ยว
อาจารย์แดงอาจารย์แดง
เอ้ยทำไมตัวละคร แบม
เก็บของไงอะเก็บของ
อ่า
แบบ
ไงอย่าเพิ่งมายุ่งกับกู
นี่
มึงมามึงมา
เดี๋ยวไอ้แบมหลบแบมหลบแบมหลบ
โอ้ดูดู
อะไรอะไร
เฮ้ยเหี้ยกูตกแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาแบมเอื้อ
อุ้ยตกแล้วนะ
ข้าคือผู้ชนะอะ
กูตกทะเลไปแล้ว
ข้าคือผู้ชนะ
ไอ้
ข้าคือผู้
แบงค์
กูตก
อะไร
ชนะ
ทะเลไปแล้ว
อะไรมึงจะต่อยวืดดิต่อยวืดเหรอเฮ้ยโกงต่อยวืดเหรอ
มึงมามาดิ
กูตกทะเลไปแล้วกูตก
F คืออะไรอะ คืออะไร
ไอ
ทะเลไปแล้ว
โอ้
กด F คืออะไรอะ
ไอไอไอแบงค์ไอไอแบงค์มันมันเตะกูตกเรือ
ไอ้เหี้ยกูโดนกูโดนแรงลมของจรวดผลักกูออกอะ
เฮ้ย เฮ้ย
เออเออ
เดี๋ยวกูแก้แค้นเดี๋ยวกูแก้แค้น
เออ
มึงตกไป
เฮ้ยไม่ไม่
ตก ไป
ไม่
ตาย
เย้
ไม่ทำไมฉันมันชนะ
ข้าคือผู้ชนะ
เอ้ยไอพียังไม่ตายไอพียังไม่ตาย
วะ
อ้าว what
เป็นไงวะ
ไม่ได้กินกินอันนั้นกินมันกินกิน
ทำอะไรอะกดกดยังไง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กดอะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะ
อ้าวเล่นไงวะเนี่ยเล่นไม่เป็น
เอาเอาเอา
อย่ามายุ่งกับกูกูไม่สู้คน
เฮ้ยเฮ้ยไม้ดูดซ่วมไม้ดูดซ่วม
ต่อยแบบ
เออ
อย่ายุ่งกับกูดิไอ้ยากูไม่ไป
เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ย
เย้ปล่อยกู
กันก็เอาแบมแบมแบมเออ
นะ
เอ้ยอย่าอย่าอย่าจับพี่อย่าจับพี่แมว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 
ปล่อยกู ปล่อยกู ปล่อยกู
เออ
อย่า
ปล่อยกู
อย่าจับกู ปล่อย
เอาตก
ปล่อยกูไป
อีแน่
เอาตกตกหลุมตกหลุมตาย เดี๋ยวกูตกหลุม กูตกหลุมอ่ะ
ปล่อยกูไป
ไอ้ไอ้วันจันทร์นี่มัน
ปล่อยกูไป
ต่อยไม่โดนต่อยไม่โดนต่อยไม่โดนอี
ปล่อยกูไป
โอ
กูปีนไม่ได้
้
อี
ไอไอพีทแม่งตัวไฟขึ้นแล้ว
เอ้ยอย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่งกับกู
โอ้ยตกน้ำเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อย่ายุ่งกับกู
แม่งเปิดอีกแล้ว
แบมเอาเหรอ
โอ้ยโอ้ยนะนะ
เอาเหรอ
นะ
เอาเหรอแบบ
นะ
ต่อยไม่มองต่อยไม่มอง
นะ อย่านะ
อย่า
ต่อยไม่มอง
นะ
ยุ่งกับ
ต่อยไม่มอง
นะ
อี
เออโอ้
เฮ้ยแก้แค้นไอแชมป์แก้แค้นไอแชมป์แก้แค้น
อี
กูอยู่ไหนเนี่ยกูไม่เห็น
เอาเอามึง
อ๋อสวัสดีกูอยู่นี่อ้าว
มันมันมันไอลืมลืมบอกว่าลืมบอกว่ากด
เออ
Q E Q กับ E เป็นปรับกล้องนะ
อ๋อ
แพ้เลยอะ
ยแพ้เลย
กูแพ้ได้ไงเนี่ย
มึงชนะเหรอ
ไอ้เหี้ยเกมแม่งโกงไอ้สัตว์
ไอ้ยิงไม่โดน
มันก็ไม่ควรจะกลาง
ไอ้กระปะไอ้กระปะมา
ไปแล้ว
กูไล่กูไล่ปิดอย่างเดียวเลยตอนนี้
ดิ กระปะ โยน
มึงอย่าต่อยกู
โอ๊ย
ไปดู
โอ๊ย
อะไรยิงกูเหรอ
อย่า
แซกซิกแซก
แบบมัดเมามัดเมา
มันมาวันละ
เออ เออ
โอ๊ยมึงมาดี
เออเออไอ
หน้ามาใส่กูทำไม
อีอี
เอาตายตายตายควันมาควันมา
อีอี
ขึ้นยังไงต้องทำไงต่ออ่ะ
เออเออแบบ แบบอ่ะ
มา
ปั๊มหัวกู
มึง
น่าจะหายแล้ว
มึงยิงกับกูดิ
แบมจับไว้แบมจับไว้แบมจับต่อยกู
เออลุง มึงต่อยกูมึงต่อยกู น็อกมาได้น็อกมาได้เออ
อ้าว
นะ
อ้าวตาย
จะอ่ะ
ตายกันหมดเลย
ตายหมดเลย
เอาแบงค์ตื่น
เอ้าเฮ้ยมัน
เอ้า
อ้าว
ได้ไงวะ
What the
ปล่อยกู
เออ
ปล่อยกูไป
เอา ไอ้คนตกหนึ่ง อี เอ ครับเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมทำไม
เอาไป
ทำไมไอ้กระปะกระปะนี่ดิ
กับปากกูเคยกูเป็นเป็ด
กระปะกระปะ
กล้าปะรู้จักปะ เอื้อ เอื้อ
รู้จักหมัดหมาเปล่าหมัดหมา
ไม่จะหมัดเอื้อ
หมา หมัดหมาเปล่า
หมัดหมา
ไม่
หมาเปล่า
ไม่
หมัดหมา
ไม่
หมัดหมา
เฮ้ยอย่ายุ่งกับกู
ไม่ หมัดหมาหมัดหมาเหรอหมัดหมาเหรอ
หมัดหมา
มึงมึงหมัดหมาเหรอ
นี่เตะแม่งเลย
เออ
อ้าวอ้าวทำไม
ตาย
โอ้โห
ตรงนั้นอ่ะไปทางนี้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเดี๋ยวกูจะกลับมายิ่งใหญ่
เออ
เอื้อ
กูจะกลับมายิ่งเอา
กูตาย
พีทจับยกโยน เอาโดดลงเอง
เฮ้ยลูก
เอาละเด็กเปรต
เอ้
เหี้ยเอ้ย
ย ไอ้แบงค์
ไอ้เหี้ย
อะไร
อ๋อ
อืม
อืม
ทำไม
อะไรอะไรมึง
เรื่องอ้าว
อืมอย่า
เอาเอาเอา
หาย
ใช้วุฒิอย่าใช้วุฒิอย่าใช้วุฒิ
มึงอะไร มึงอะไรอ่ะฮะ
อย่ายุ่งกับกูสองรุมหนึ่งถือว่าลุม
มึงเอาเอา
กูไม่ชอบแมวแมวไอ้แมว
มึง
อุ้ยโอ้ยไอ้สัส
เออ เออ
ไม่ชอบแบบ
เดินมาพอดีเลย
มามึงต่อยกูไหม
เออ
มึงต่อย
โอ้
มึงต่อยกู
ไม่
กระเด็นตายเลย
มึงต่อยกูไหม
ตายเลย
ต่อยแม่ง
เออ โอ้ยมันเดียวตายเลย
ตาย
แล้ว ลงกู
ไม่ไม่ เออเรามาด้วยกันเรามาด้วยกันเรามาด้วยกันนะเรามาด้วยกันเร็ว
ลงมาด้วยนะ
ตายแล้วไม่อยู่ด้วยกันตาย
เย้
โอ
แล้ว
้
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้แบงค์
ไอ้แมวไอ้แมวเออ
ไอ้
เอื้อ เนี่ย
เถื่อนเถื่อนสัตว์
เฮ้ยพีทจะจับก
ไอู้เข้ไอ้เข้มันทำไม
ไม่น่าเลย
เอาเอาไอ้หมา
เก่งเหรอเก่งเหรอ
ไปไป
เอามึง
เก่งเหรอ
เอาเอาเอามันโยนมา thank you thank you ว่า
กูโยนให้มึง
ไปจับไงวะ
อี
thank you
โอ๊ย
โอ้โห
มา thank you
ปิวเลย
อ้า
อย่ายุ่ง
เบน
ของกู
ของกูไอ้เหี้ย
ของกู
ไอ้เหี้ยนี่ปกติ
อย่ายิงมึง
นี่ได้แล้ว
มันยิงไก่
นี่แน่
มึงมึง
นี่แน่ เฮ้ยอย่ายุ่งกูกูจะตาย
อย่ายิง
ไอ้แบงค์
อย่ายิงอย่ายิง อย่ายิงเด้
นี่แน่
เออ
แข็งไป แข็ง
<laughs>
เอามันนี่
ฟาดเป็ดดิฟาดเป็ดเลยตบเป็ดเลย
อะ
อะ
<laughs>
นี่แน่
โอ้โหโดนหมดเลย
ไอ้
แข็ง
เฮ้ยลุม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 
กราบกราบ
ลุมลุมลุมไอ้แชมป์ลุมไอ้แชมป์
แข็งแข็งแข็ง
กราบ
ว้า
โอ้
นี่แน่
ไอ้เบสเออ
เอ้ย
นี่ นี่ นี่
วิ่งลุนๆไอ้สัสวิ่งลุนๆวิ่งลุนๆอุ๊ย
ขำ <laughs>
ไอ้
ไอ้
นี่
แชมป์ไอ้แชมป์
สัตว์เลย <laughs> อุ้ย
ไป
แชมป์
ไป
ต้อละเก้ต้อละเก้ต้องสู้เป็ดแล้วตอละ
ไป
มึงเหรอ
เอาละครับโอ้ย
มึงเหรอ มึงมึงมานี่มึงมานี่มึง
มึงอย่ายุ่งกับกู
มึงมานี่
<laughs>
ไอ้เหี้ยปิวไปไกล
กระเด็นเลย
ตัวแตกเลย
หลุดแมปเลย
อืม
เฮ้ย
พี่เป็ด
เฮ้ยชิบหายไม่ได้
เออ
อือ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 
จะจับกูไป
อือ
มึงจะไปเอ้า
ไม่อย่าจับอาวุธเอออ่ะ
เดี๋ยว
แชมป์
ไม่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 
เอาละแบม
แชมป์
ไม่ไม่
เออ
ของกูของกูต่างหากเอาหลุด เออมึงเอามานี่
ไอ้เคไอ้เคมึงไอ้ไอ้เบส
อุ้ย ไอ้สัส
อย่าพี่กูสั่นเนียนกูสั่นเนียน
ไอ้
ไอ้แบงค์
ไอ้
ยกกูทำไม
อย่ายิงปืนอย่ายิงปืน
ลุกดิลุก
อย่ายิงปืนอย่ายิงปืนอย่ายิงปืน
โอ๊ยตายเลยตายคาสนาม
ตาย แบมตายเลย
ไอ้
เอา
ไอ้เบสไอ้เบสเบสมานี่เบส
แบม แบมนิ่งๆไว้
ไอ้
ตายไป
แบม
หมาชิ
แล้ว
ไอ้
เออตายเลย
ตายไปแล้ว
ไม่เชื่อยังไม่ตาย
ตายเลย ตาย
ไอ้ไอ้แมว
อุ้ยตายเลย
ไม่ตาย
ไอ้แมวไอ้แมวลุกขึ้นมา
เออ
ตาย
แมว
ไม่ตาย
กูตายกูตายเลย
ไอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้
เอื้อ เอื้อ
ไอ้สัสมึงเกรี้ยวกราดจังวะ
แมวไอ้แมวมานี่
เอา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 แบมแบมแบมโอ้มึงเล่นทีเผลอว่ะเล่นทีเผลอว่ะเล่นที
นี่ นี่แมว แมว
ยัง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 
เอาอย่าจับกูไปก่อนไปก่อนเออ
แมว
มึงปล่อยมึงปล่อยมึงปล่อย
เฮ้ยเฮ้ย ตีมัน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 
เออ
ตีอยู่
อี
เขาเรียกว่า
อื้อตีมัน
อ้า
โรลลิ่ง
กวาด
โอ้ยโรลลิ่งว่าแต่ฟัก
โรลลิ่ง
กวาด
โรลลิ่ง
กวาด
โอ้ยหลังแ
เอื้อไปสนทำไมเนี่ย
อย่าอย่าเพิ่งจุ๊บหน้ากู
โรลลิ่ง โรลลิ่ง
โอ้ย
ได้แล้วกูได้วุฒ
เอื้อ
โอ้ย
อืม
โรลลิ่งโรลลิ่งโร
โรลลิ่ง
อย่า
เบส
แบม
เออ
เบสเบส
โอ้
เบส
ย
ของกู
ทำไมถึงทำได้
ลุกขึ้นมา ลุกมาดิ ลุกมาเดี๋ยวนี้นะ
แบมมานี่
มึง
ไม่
มึงฟาด
เอื้อต่อยกู
มึงฟาด
ไอ้แมวไอ้
ทำไม
กู
แมว
มึงฟาดกูจะตายเลย
แมว แมว ไอ้ไอ้กระปะกระปะกระปะ
มา มึงมากับกูมึงมากับกู
ไอ้ ไม่ไม่
เอ้ยอย่ายิง
มึงมากับกู
ไม่ไปไม่ไป ไม่ไป ไม่แล้ว
ยิงมันยิงมันยิงมันแบบยิงมันยิงมันเอ้า
เออ
ยิงโอ้ยกูไม่ได้ยิง
ไอ้แมว
ตบแม่ง
เออ
ไม่รุมทุบ
เลย นี่แน่
เอาอีกแล้ว
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีลมอุ้ย
นี่ เฮ้ยปล่อยปล่อยกูไป
ตีตีเออฆ่าหมา
นี่
นี่
ฆ่าหมา
เออ
ข้ามมา
ฆ่าหมาฆ่าหมาฆ่าแมวด้วยฆ่าแมวด้วย
กลับมาฆ่าหมาฆ่าหมา เฮ้ยฆ่าแม่งหมด
ก็เอาเอาเอาวืดวืดวืดเอา
อือ
โอ้เหือ
อย่าง เฮ้ยไม้ไม้ไม้
ไม้เทนนิส
อือ
เออ
ต้อง
ใครได้ไม้แม่งโคตรโกง
เดี๋ยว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 
อือ
อะ
โอ้โหฟาดซ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาไม้ก่อนกูเอาไม้ก่อน
มันยังไม่ตายไม้ยังไม่ตาย
กูเอาไม้ก่อน
ฮะ
กูเอาไม้ก่อน
กูแลกแลกมึงทำอะไรเนี่ย
กูหยิบไม้ก่อน
และ
หยิบไม้กูหยิบไม้
เอามันยังไม่ตายเหรอ
โอ้
มึงอะลงไป อ่ะเหนื่อยเหนื่อยตีไม่ได้
เหนื่อยแล้ว
เออ
ตีไม่ได้เออเหนื่อย
เอาเอาชนะ เฮ้ยเราจะให้แบงค์ชนะไม่ได้เราจะให้แบงค์ชนะไม่ได้แบงค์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 มึงดูนี่แบงค์มึงดูนี่
ไป ไป เอาแบงค์ก่อนเลย แบงค์ก่อน
เออโอ้
เฮ้ยอย่าเฮ้ยหลบได้ ไปหลบไม่ได้หรอเดี๋ยวนี่
ตา
ไอ้พี่
หว่า
ตากูแล้ว
พีทเอื้อกูตาย
ตากูแล้ว
เอาเรากูตายได้ไง
เอาอีกตายหรอกเราเล่น
เอ้ยกูตายได้ไง
ตาย
ว้าว
เอ้ยกูตาย
ไอ้กูโดนคิวเฉยเลยไอ้
ไม่นะไม่
กูตาย
เหี้ย
ไอ้แมว
ใครฟาดกูวะ
ตากูแล้ว
เอ้ยแมว
กูตาย
ตากูแล้วนั่นแหละ
ตายเลย
ครับ
อืม
เออนั่นแหละตาย
อุ้ย
ใครยังไม่
อะไรเนี่ยตกเร็วจังวะ
ยังไม่ตาย
ไอ้ตายเลยว่าทำไมกูตายเร็วจังอะ
เกมเร็วจัดอะเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้แบงค์
เอื้ออ้าวไอ้สัตว์โดนกูได้ไงเนี่ย
โอ้ยเอาอีกแล้ว
ไอ้ยาของกู
ขอกินก่อนดิ เอามึงมึงมาเลยมึงมา
ของกู กูล้อเล่นกูกูกู
มึงมา มึงมา
กู อย่าแม่งอย่ายุ่งไอ้เหี้ยนั่นแหละ
โอ้ย ตายอีกแล้ว
ไอ้
อย่า นี
โอ้
่
นะมันโหดจังวะ
คือ
เออ
ไม่นะไอ้เหี้ย
ไอพีทไอพีทมึงทำอะไรกู
มี energy อยู่ป๋อง energy ป๋องใหม่อะ
พีท
นี่ไง
มึงมึงมึงจำไว้มึงทำอะไรกูอ่ะมึงมึง
โอ้ย
โอ้ยเบส
จำไว้
ไอ้เหี้ย
เบสเบสกูเพื่อนมึงเบสเบสนะเออ
แหม ยำยำยำ
อะอะไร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 อะ
เป็ดเป็ดมาแล้วเป็ดเป็ด
ไอ้
เอ้ย
โอ้ย
เป็ดต่อยแล้วเป็ดเป็ด
นี
โอ้ย
เฮ้ยเป็ดมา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 หลบก่อน
่ นี่แน่ไอ้เหี้ย
<laughs>
หลบได้
เป็ดเหรอเป็ดเหรอมัน
จุก
เฮ้ยตาย
นี่นี่เป็ดเป็ด
จุก
เป็ด
เป็ดละเป็ดเป็ดละ
เออ
เป็ดอือ
เป็ดละเอ้
หมาเหรอ
ฆ่าหมาก่อนเดี๋ยวมัน
โรลลิงเอา
เอ้
ชนะ
เออ
ต่อย
จะตบต่อยกูต่อยหน้ากู
โรลลิง
เอ้
เออ
เบ็ดเก่งกับเบ็ด
ยต่อยมัน
ตายเลย
อย่า
ตายเลย
พีทช่วย
ต่อยมันต่อย
ไอ้กระปะไอ้กระปะ
กูด้วย
มันต่อยมัน
กระปะ
<laughs> ไปยกแมวมาทำไมี
อ อา
ตบกูกูอย่าตบกูกูอย่าไม่รอดอย่า
อีอา
ไอ้แม่
เว้
ดูกูดูดูดูกูอยู่นี่อยู่ไหน
โอ้ย มันต้องมีแมตช์แก้มือเอาไหน
เฮ้ยไอ้สัตว์
มึงเหรอ ไข่ปิ๋วน่ะ
หมา
อืม
มึงเหรอ
อืม ใครอยู่หน้ากล้องหน้ากล้องเหรออืมหน้ากล้องหน้ากล้องเหรอไอ้สัตว์
อยู่หน้าคอมเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
หน้ากล้องเหรอมึง
โอ้โห
เอา
เราเอง
มึงหน้ากล้องเหรอ
อ่ะ
ไอพี่แม่งแบบตอนตีกันแม่งแบบ drop แบบอุ้ยหนักมากอะ
ใช่
เอา
เฮ้ยอย่ายุ่งกับกูพี่กูยังไม่ได้เลยโอ้ยเหี้ย
เอาข้างๆก่อนแล้วกัน
โอ้ยจีเวน
อ่ะ
เอา เอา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 ตก
ไอ้
ทางที่ทางที่ดีเราเราเราอย่าเล่นด่านนี้เลยนะ
อ๋อ ไม่ ไม่
ว้าลงแล้ว
ไม่ลง กูไม่ลง
กูเดินมาจะต่อยเขาไอ้สัตว์เลย
โอ้ย
เหี้ย ไม่นะ
ชนะเร็วมากอะ
เออ
ชนะเร็วมากอะ
ร่วงแล้วมันตายเลยอ่ะร่วงแล้วมันตายเลย
ใช่ตายเลย เอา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 ไอหมามึงหมาเหรอ
มึงจะต่อยกูทำไม
ไอ้
มากับกู
นักหนากูต่อย
เออเออเออ
เบส
มึงอย่าทำแบบเอื้อ
ไอหมา
อ้ายอยาอยาอยา
หมา
นี่แน่ไอ้เหี้ย
ทำไมเบส มึงจะทำไมเบส
มึงอย่า
อะไรอะไรมึงมามึงลุกมึงลุกมาดิ
มึงอย่า
อะไรอ่ะกูยังไม่ทันได้
อืมมากับกู
มา
เล่นอะไรเลยอ่ะทำไมกูตาย
เกาะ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 
มึงมาด
อีกแล้ว
เออิ
ชนะ
สลับปลีชีพ
อับปรีจริงๆเหี้ย
กะหล่ำปี
ไว้กูกระตุก
เออ
จ้า
ไอพีท
ไอ้เล็บ
กูจะตกอ่า
มึงหลุดไปกับกูเดี๋ยวนี้
ข้าคือผู้ชนะ ย่า
มันทุกคนตีกันตายเองเอ้ยไอแบงค์มันหลบไอแบงค์มันหลบ ไอแบงค์มันหลบ
อาแพงมันลบอ่ะ
กูเปลี่ยนทางไงเนี่ยเปลี่ยนมุม
ไอแบงค์มันหลบ
กล้องกด
Q Q ไง Q Q E Q E
E Q Q
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มัน มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันไล่ต่อยคน
ยิง
นี่ดิ มึงนี่ดิ
แม่งมันมาต่อยกูว่ะ
เฮ้ย ทำไมมึง
ไอ้
ต่อยต่อยต่อยมันต่อยมันต่อยมันจับมันโยนจับมันโยนจับมันเออ
จะทำไม
อือ
ล่ามัน
อือ
เลย
อืออือ
อ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เลย
<laughs>
กับปะ
ต่อยกูไหม
กับปะ
ต่อยกูอือ
มึงตีอะไรพวกมึง
ต่อยอากาศเลย
เอ้า
กูต่อยไม่โดน
เย่
ฆ่ามันอย่าให้มันชนะ
อืม
เฮ้ยอะไรอ่ะขอเก็บหน่อยดิ แบมอย่า
พีท
ไม่
ยุ่งแบม
ไม่ให้
ไม่เอาจะเอา
ไม่ให้ ไม่เอาไม่ให้
อย่า ไม่ปล่อยเลยอ่ะ
อุ้ย double kill ลุกขึ้นครับรอดักครับผม
โอ๊ย
เอีย
กระโดดทีบ
ตาย
ยุบยุบ
แบมเออ
นี่ชีวิตต้องมีความเสี่ยงชีวิตต้องมีความ
เอา กระโดดที อย่าเพิ่งจับพี่อย่าเพิ่งจับพี่อย่าเพิ่งจับ
นี่
โอ้โห
เออ
มีอาวุธเหรอมีมีอาวุธมึงเก่งเห
เออ
ไอ้แชมป์มันมีอาวุธ
รออ่ะ
เออเออ
บูสลีป่ะ
ไอ้เหี้ยบูท
เออ
บูสลี
ลีบูทลี
มีอาวุธเหรอเออ
เออ เตะแม่งเตะเตะไงวะเตะนี่นี่
เดา
เหี้ยตูด
เอาเหรอเอาเหรอ
เอาเหรอเอาเหรอเออ
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
เอาเหรอ
อุ้ย
เอาเหรอเอาเหรอ
อย่าให้แชมป์ชนะอย่าให้แชมป์ชนะ
ไอ้เหี้ยเป็ดบุรีไอ้สัตว์
ไอ้ มึงเอา ไอ้
เอามา
อะไรแบงค์
เอ้ยอะไร
แบงค์เอาเหรอ
อะไร
กังฟูกังฟูกังฟูแพนด้า
อะไร อะไรเอ้ย
ไอ้
ที่
โอ๊ย
ไรเดอร์เค้ก
เอาเอาไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
ไรเดอร์คิก
มานี่แบ
เอ้ย
เดี๋ยว
มเอ้ย
อ๋อเบส
แบม
กูตายแล้วแชมป์
แบม เราตาย
โยน
อ้
แล้วเหรอ
ทิ้งแม่ง
มานี่
เออ
า
นี่แหละอ่ะ
เอา
เอ้ยอ้าว
หลับทั้งคู่เลย
รอเล่นยังไม่นอนมานี่มึง
อย่าอย่า
นี่
อย่าให้เบสชนะ
อย่า
จระเข้จระเข้
อย่าให้ก้งเอ้ยอย่าให้เอ้ยพวกมึงสองตัวไม่ต้องชนะหรอก
เนี่ยอุ้ย Rolling Thunder Rolling
กูได้ แล้ว เฮ้ย
Rolling Rolling
หลบหลบหลบเอ้ย
นี่โดน
ตาย
เออ
มึงตีได้เฮี้ยมากอะ
เอ้ย อย่าให้แชมป์ชนะ ลุมลุมลุม
ลุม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 
ลุมไปแชมป์
ลงเลยเหรอ
ไอแชมป์ไอแชมป์อยู่
ลุมไปแชมป์
เลยสัตว์
นู่นไอแชมป์อยู่นู่นเอาอีกแล้วเหรอ
กู
โอ๊ยโอ๊ยปิวตกไปเลย
นี่
ปิวตก
เออ
เลย
ไปเลย
Rolling Rolling Thunder
นี่ นี่ไง Rolling Thunder เหรอ
Rolling Rolling
ลงไหม
ไอแชมป์
ไอ้เหี้ย
มึงมาเอา
อ้าว
อ้า
ข้าคือผู้ชนะ
ไอ้ ไอ้เหี้ยค่อยๆบูลลี
ไอ้
ไอ้สัตว์บูลลี
ไปบุญ
บูสลีไอ้สัตว์อย่างโหดเลย
ข้าคือผู้ชนะ
บุสลี
บูลีเหรอ
เดี๋ยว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 มันจะมีการเอาคืน
บูสลี
โอ๊ยใครต่อยกู
เฮ้ยหน้ากล้องอะมึง
ใครมันอยู่หน้ากล้องเลยเนี่ย
ใครมันอยู่หน้ากู
ยืนหน้ากล้องอะ
เอาเอาเข้าไปสัตว์
<chuckles> เอออุ้ย
คือผู้ชนะ
ใครตบหัวกู
คือผู้ชนะคือผู้ชนะ
เหมือนวัยรุ่นตีกันนะ
เนี่ยเลย
<chuckles>
<laughs>